อยู่วัดนี้แต่โดนแล้วบ่มีแววว่าสิได้ปัจจัย
เอาเพื่ออาจารย์สัน
ตั้งแต่ทางเข้าวัดมีแต่ไงหากบมาใส่ไม้ขอประตูหน้าต่างหลายโพดกุดกะหางศาลากะหางว่าสิบ่ให้พระอึดว่าสั้นว่า
โอ้ยโอ้ย
หัวใจสวอยโยมบ่หัวซาบัดสิว่าว่าหาผ้าป่าบ่ได
โอ้ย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 วัดบ้านกุดกว้างในตีเดียวนี้
้ ใส่ว่าสิไปจังหัน ใส่ว่าสิให้เทศมือละกัน ใส่ว่าสิมีลาบทุกวันจันทร์ใส่ว่าสิมีหมกหวกต้มไก่
โอ้
ใส่ว่าสิมีหมูหัน
หมูหันพ่อ โอ้แต่เพื่อนว่ากี่เรา
ใส่ว่าสิให้เทศกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิอ้อมน้องงัวมาให้
น้องงัว
อยู่ใส่ละอยู่ใส่ น้อโยมเจริญพร
โอ้
อยู่วัดนี้แต่โดนแล้วบ่มีแววว่าสิได้ปัจจัย
เอาเพื่ออาจารย์สัน
ตั้งแต่ทางเข้าวัดมีแต่ไงหากบมาใส่ไม้ขอประตูหน้าต่างหลายโพดกุดกะหางศาลากะหางว่าสิบ่ให้พระอึดว่าสั้นว่า
โอ้ยโอ้ย
หัวใจสวอยโยมบ่หัวซาบัดสิว่าว่าหาผ้าป่าบ่ได
โอ้ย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 วัดบ้านกุดกว้างในตีเดียวนี้
้ ใส่ว่าสิไปจังหัน
มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง